เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย
เนี่ยเนี่ย
เฮ้ยบอกแล้วเห็นไหมว่าน้องผมแบบ
รู้ตัวว่ามันผิดมันรู้ตัวว่ามันผิด
มีพลาดบอกเลย นัดเจ็ดโมง
อืมแล้วมา
ตอนนี้กี่โมง
เจ็ดโมงสี่สิบเอ็ด
บอกแล้วว่าน้องผมมา
ตอนแรกผมคิดว่ามาสิบโมง
ไม่ใช่ตอนแรกคิดว่ามา ตอนแรกคิดว่ามา เจ็ดโมงไม่คือเห็นเขียนว่าเดี๋ยวค่อยย้ายมาทำผมใช่ไหมพี่ก้องสิบโมงไง
ข้อความเดียวกันปะ ข้อความเดียวกันที่ส่งปะ
เอ้ย
ข้อความเดียวกันไหม
อ่ะลองพูดลองพูดลองพูด
พูดอะไรอ่ะ
อ้าว
เดี๋ยวเราก็จะไปเออไป run through ก่อนตรงลิฟต์แก้วเซ็นทรัลเวิลด์ใช่ไหมแล้วก็ตอนเย็นตอนเย็นสี่โมง อ๋อ run through เสร็จแล้วก็ ไปถ่ายรีวิวเซ็นทรัลเวิลด์ก่อนแล้วก็ไป ไปแบบ
แบบนี้เลยเหรอ
อย่างเงี้ย
เอ้ยอันนี้มันลำไทย
แล้วเป็นยังไงครับ ดูครับ